สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมพาชมโปโล Ralph Lauren Patchwork นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น Rare item เลยครับ เพราะว่า เขาจะเป็นงาน patchwork นะครับ patchwork คือการตัดปะนะครับ นี่ ตัดมาปะมาจาก Ralph Lauren เลยนะครับ ผมไม่ได้มาตัดปะเองนะ นี่ดูงานเขา มีลูกเล่นนะครับเพื่อนๆนี่ ให้เหมือนเสื้อเก่านะครับ แต่จริงๆเขามาจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ดูช่วงแขนนะครับ เห็นไหมเอ่ย คอปกเนี่ยเขาจะมีการแบบสะกิดมาอะไรเงี้ยครับ แขนเขิน เป็น detail ที่แบบ Ralph Lauren ใส่ใจรายละเอียดมากครับตัวนี้ นี่ ดูคอเขาครับ เป็นงาน patchwork นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่แบบหายากมากนะสำหรับ Ralph Lauren นะครับ เป็น Limited Collection นะครับนี่ แล้วได้เป็นป้ายสแกนด้วยครับตัวนี้เพื่อนๆ ข้อดีของป้ายสแกนเพื่อนเรารู้เลยว่าแท้หรือปลอมนะครับ สแกนได้เลยนะ แต่บางตัวของปลอมก็มีนะครับ ป้ายสแกน ก็คือสแกนแล้วจะขึ้นว่า Authentic Check ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ Authentic Check แต่ว่าผมจะบอกให้บางปีนะครับ ปีแรกๆนั้นเพื่อน ปี 2020 หรือ 21 เนี่ยแหละครับ เขาจะเริ่มการทำ QR code ครั้งแรกนะ ก็คือจะเป็นระบบใหม่นะครับ บางตัวนั้นเพื่อนสแกนติด 1 ครั้งนะครับ และอีกครั้งก็จะขึ้น Authentic Check ให้เราส่งเมลไปหา สแกนติดก็จะประมาณนี้นี่ ขึ้นติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ขึ้นวันเดือนปีผลิต supply นะครับ และ supply เขาจะตรงกับพวกป้ายแคร์นะครับ ตรงกับ RN พวกนี้เพื่อนไหมเอ่ยนี่ถ่ายชมกันชัดๆครับ ตัว rare item ในตำนานน่ารักมากเพื่อนตัวจริงขาวสวย และติดปะนะ แต่ผมชอบ detail ตรงนี้ที่สุดเลย เห็นไหม เนี่ย เขาทำให้เหมือนเสื้อเก่านะครับ ไม่ใช่รอยสะกิดนะเพื่อน แต่เป็น detail ของเขา ผมให้ดูปกด้านหลังครับ เนี่ย detail เขาครับ มันเท่มากเพื่อนๆ แล้วไม่เคยเห็นด้วยสำหรับใครชอบเสื้อโปโลของแท้สวยๆ ราคาถูกๆนะครับ เพจ Ralph Lauren Gentlemen Club ครับ นี่ของแท้ราคาถูกต้องเพจเราเท่านั้นครับ มีแบ่งทุกวันนั้นเพื่อนไปติดตามไว้เลย โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ